ผมก่อนทำโคนผมระดับ ห้า พื้นผมระดับ สิบเอ็ด และมีไฮไลท์ทั้งหมดระดับ สิบห้า ขั้นตอนแรกเราจะล้างทำความสะอาดเส้นผมด้วยแชมพู สองถึงสาม รอบแล้วแต่ลักษณะของเส้นผม จากนั้นเราจะเตรียมความพร้อมของเส้นผมทำควบคู่กับการทำเคมี เพื่อให้ลักษณะของผลลัพธ์ได้ผลออกมาดีที่สุด สีที่ใช้ในวันนี้คือสี ซี แปด บี เอ บวกกับ สิบสอง พี พี ใช้ไฮโดรเจน ห้าจุดศูนย์ เอ ซี อัตราส่วนของสีคือ หนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากนั้นคนสีในถ้วยให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนการลงสี จากนั้นเราจะเริ่มลงสีในบริเวณโคนผมที่มีพื้นผมระดับ ห้า และทิ้งไว้ สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว ให้ลงสีบริเวณที่เหลือทั้งหมด แล้วทิ้งระยะเวลาอีก ยี่สิบ นาที เมื่อครบกำหนดให้ทำการเช็คระดับสี เมื่อได้แล้วให้ทำความสะอาดและบำรุงด้วยแชมพูและทรีทเมนต์ หลังจากนั้นตกแต่งหรือ setting ได้ตามความพอใจ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้